Breaking News วันนี้ขอนำเสนอข่าวด่วน การเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่าย Simple Harmonic Motion คณะผู้จัดทำ อุปกรณ์และวิธีการทดลอง มวลที่ใช้การทดลองได้แก่ดังนี้ M1 ยาดม 60 กรัม M2 ขวดน้ำ 230 กรัม ความยาวเส้นเชือก 1.5 เมตร ค่าเฉลี่ยเลขที่รวมกัน อัตราเร็ว 30.8 เมตรต่อวินาที วิธีการคำนวณหาคาบ จากสูตร v เท่ากับ2 พาย r ส่วน t วิธีทำ 30.8 เท่ากับ2คูณ3.14คูณ1.5 ส่วนด้วย t 30.8 คูณ t เท่ากับ 9.42 t เท่ากับ 9.42 ส่วนด้วย 36.8 จะได้ค่าประมาณของคาบคือ 0.3 วิธีการคำนวณหาอัตราเร็วจากสูตร v เท่ากับ2 พาย r ส่วนด้วย t วิธีทำ v เท่ากับ2คูณ3.14คูณ1.5 ส่วนด้วย 0.3 จะได้ค่าประมาณของอัตราเร็วคือ 31.4 สรุป จากการทดลองหาค่าอัตราเร็วจากการเหวี่ยงได้ประมาณ 31.4 เมตรต่อวินาที ซึ่งใกล้เคียงกับอัตราเร็วเฉลี่ยเลขที่รวมกันคือ 30.8 เมตรต่อวินาที ที่ได้อัตราเร็วไม่ตรงกันอาจจะเกิดจากปัจจัยอื่น ๆ